ครับกลับมาช่วง2บอกเล่า90กับสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับในช่วงนี้เรามาคุย เกี่ยวกับเรื่องน้ำดีกว่าฮะท่านนายก
ครับ <laughs> น้ำอะไรก็มีนะอันนี้น้ำอันนี้น้ำดื่มของสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะฮะช่ว
น้ำฝนครับ เชิญเลย ถูกต้องเลยฮะออเดอร์ได้เลยนะ
ง ออเดอร์ได้เลยถ้าช่วงนี้ใครจะซื้อน้ำท่วมหรือว่า
แจก
อุทกภัยต่างๆนี่ไปแจกครับ
ช่วยเหลือผู้ประสบเหตุเคราะห์ภัยอะไรอย่างนี้สมาคมเราขายในราคาพิเศษ
ครับ ครับ ทั้งช่วยทั้งขาย
นะครับรายได้นำมาช่วยเหลือทางสมาคมแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับแจกอย่างเดียวฮะที่ผ่านมานะฮะ
ครับ ใช่
เรามาดูในเรื่องของพายุดีเปรสชันหรือเรื่องน้ำอะไรต่างๆก็ในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอย่างที่เป็นข่าว
มันเริ่มแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆฮะ
ที่2 ปอนะท่านนายก2 ปอลงพื้นที่นะปอแรกคือท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีท่านได้ลงพื้นที่ดูเรื่องน้ำที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ
ตอนนี้ ครับ ท่านก็ต้องไปดูหน่อยเนาะ
ใช่
เดี๋ยวชาวบ้านจะว่าเอา
ซึ่งส
ต้องยอมเหนื่อยหน่อยช่วงนี้
ถานการณ์น้ำมันรุนแรงอยู่
ใช่ครับแล้วเหมือนจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะช่วงนี้
นะครับ โอ้น่ากลัวฮะ
แรงตอนนี้หลายจังหวัดก็เริ่มเตรียมตัวประกาศเตือนภัยกันนะ
ในขณะที่เราออกข่าวพูดอยู่เนี่ยนะฮะน้ำท่วมมาถึงกรุงเทพแล้วนะ
ครับก็แรงไม่แรงก็บิ๊กป้อมยังออกนะฮะเนี่
ครับ ใช่
ยมีภาพนะบิ๊กครับ
นี่มาดูนี่ปอที่2คือท่านพลเอก
นี่เรื่องของน้ำนะแรงมากช่วงนี้ครับ
นะครับบิ๊กป้อมนะครับซึ่งท่านเองก็ลงพื้นที่อยุธยาเหมือนกันนะครับได้ข่าวว่าเรื่องนี้อันนี้ก็น้ำก็แรงพื้นที่ก็ลงพื้นที่ก็ได้ข่าวแรงเหมือนกัน
ใช่ครับ ครับ
สสไปต้อนรับหลายสิบนายเลย
มีท่านรัฐมนตรีมาให้ลงพื้นที่ทางนี้อาจารย์โรจน์
ใช่
มีบ้างฮะ
นะครับ นอกจากนี้นะครับทางสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยก็ได้ข่าวและการประชาสัมพันธ์มาเหมือนกันนะแค่ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับของท่านรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยนะครับท่านนิพนธ์พร้อมพันธ์
อ๋อท่านเงียบแล้วไม่ค่อยมีข่าวนะฮะ
นะครับ เงียบเลยใช่ไหม
ครับเงียบโอ้โหแต่ยังเงียบทำงานนะคนยังเงียบทำงานนะ
อันนี้เป็นคนขยันเลยเป็นท่านอยู่สงขลา
ครับ ครับ
ซึ่งได้ ลงพื้นที่ซึ่งท่านกำกับดูแลหลายที่นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการประปาภูมิภาคซึ่งในเรื่องนี้จากภาพท่าน ลงไปให้นโยบาย
โอ
แล้วก็พูดถึงเนี่ยเพราะว่าตอนนี้บริหารการจัดการน้ำเป็นเรื่องที่สำคัญนะท่าน
้ ครับ
เพราะว่าตรงเนี้ยอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะหลังจากหมดหน้าฝนนี้ไปแล้วเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือน้ำที่จะใช้ในช่วงหน้าแล้ง
มีปัญหาอีก
ถูกไหมฮะอย่างตอนเนี้ยท่านนายก depression เข้าเนี่ยก็ดีนะยังโชคดีที่มียังลงทางภาคเหนือเพราะตอนนี้เขื่อนทางภาคเหนือเนี่ยที่ผ่านมาค่อนข้างที่
แห้งฮะ
แห้งเก็บน้ำไม่ได้ตามที่เป้า
อ่างเก็บน้ำเล็กๆกลายเป็นป่าไปหมดฮะหลายๆที่นะฮะ
ใช่อันนี้ดูจากสภาพเนี่ยนะฮะท่านนายก น้ำมาก็ไม่เท่าไหร่แต่สิ่งที่อยู่ขวางทางน้ำ
คือต้นไม้ต้นหญ้าที่มันขึ้นใช่ไหมฮะมันขึ้นช่วงหน้าแล้งช่วงไม่มีน้ำฮะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่ ตรงนี้เราจะทำยังไงต้องมาดูกันว่าในส่วนเนี้ย ในเรื่องของการบริหารการจัดการน้ำในเรื่องของการแก้ปัญหาน้ำท่วม
ครับ
นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเราเองเนี่ยสมาคมผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยเราก็ติดตามอยู่ ผม
เรา เราปีที่แล้วก็อาการน้ำท่วมหนักเราก็บริจาคไปเยอะนะฮะเรานำข้าวของบริจาคตอนนั้นรู้สึกหนักที่สุดคือจังหวัดอุบลใช่ไหมเมื่อ
ครับ อืม
ปีที่ผ่านมาหรือ2 ปีที่ผ่านมา
ใช่ใช่
2-3 ปีที่ผ่านมาฮะ มาปีนี้โควิดเนี่ยถ้าเกิดน้ำมาท่วมแบบเก่าๆอีกนะถ้าจะแย่นะ
ผมว่าแย่นะเพราะว่าตอนนี้ข่าวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัญหาน้ำท่วมที่ปราจีนบุรี
ครับ
นะทางเหนือก็ยังมีทั้งทางเหนือก็ยังมีสุโขทัย
ฮะ ครับ
นะหลายๆที่เนี่ยหลายคนเริ่มที่จะมอง และสิ่งหนึ่งณตอนนี้ทางฝ่ายรัฐบาลเองกำลังเพ่งเล็งอยู่ก็คือบริหารการจัดการน้ำ วิตกกังวลศูนย์หัวใจหลักคืออยู่ที่นครสวรรค์
ครับ
ศูนย์รวมน้ำเลยทั้งถูกไหมทั้งสี่สาย
เมื่อวานผมไปมาฮะ
เป็นไงบ้างท่านนายก
โอ้โหน้ำใกล้ล้นละใกล้ล้น แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วผมไป
ใกล้ล้นขึ้นมาถนนใช่ไหม
ครับ <laughs> ครับผมไปที่ชัยนาทนะ เลาะลงมาที่ดูที่สิงห์บุรีแต่ผมไม่ได้เอาภาพมาฮะพอดีไปธุระแล้วก็ไปแวะดูหน่อยว่าสถานการณ์น้ำเป็นยังไง
ครับ
น้ำใกล้จะล้นเขื่อน
คือตอนนี้พอท่านพูดถึงอย่างตอนนี้เขื่อนแม่น้ำเจ้าพระยา
นะ
ปล่อยน้ำแล้วนะ
ครับปล่อยละ
ปล่อยลงเลยนะเพราะฉะนั้นตรงนี้สิ่งที่จะตามมาก็อย่างที่บอกว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้คือภาคกลาง
ครับ ครับ
โดยเฉพาะจังหวัดอยุธยา
ครับ
ถูกไหมไอ้เรื่องเนี้ยน้ำเนี่ย
ฮะ
แล้วมันก็จะส่งผลไปถึงอะไรกรุงเทพมหานคร
ถูกครับมันเป็นปัญหามาทุกปีไม่เคยเห็นแก้ปัญหาทุกปีพอเป็นทีก็ ตื่นเต้นกันทีนะฮะแต่ว่าภาคอื่นไม่น่าเป็นห่วงเพราะภาคอื่นพอน้ำมันท่วมแค่เหมือนน้ำหลากใช่ไหมว่า2-3
ก็
วัน3-4 วันเต็มที่อะแต่ภาคกลางเนี่ย มันทำลายข้าวเลยนะนาข้าว
คือตอนนี้มันไม่ใช่น้ำรอระบาย น้ำหลากน้ำมันหลากพอหลากมาปุ๊บมันอยู่ที่การบริหารการจัดการน้ำอันนี้ต้องมองจริงๆแล้วเนี่ยการบริหารการจัดการน้ำเนี่ยทางส่วนรัฐบาลเองเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าก็มีนโยบายถูกไหม
ฮะ ครับ ครับ
ถึงแม้พยายามปรับโครงสร้างใหม่ไอ้ ขึ้นตรงกับท่านนายกนะ แต่
อืม
ผมมองนะจากวันนั้นถึงวันนี้เนี่ยการบริหารการจัดการน้ำก็ยังไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะว่าต่างคนต่างทำหรือไม่ได้ให้ความร่วมมือ
ครับ
ถูกไหม
มัน
เพราะว่าไอ้ตรงเนี้ยเราพูดตรงๆเลยอย่างกรณีที่ผมเคยสัมภาษณ์นะท่านสมเกียรติเนี่ยท่านเลขาธิการน้ำนะท่านก็พูดเสมอว่าภาคเหนือภาคกลางภาคใต้เราดูแลอยู่ตลอดเวลา
ฮะ อืม
แต่ลองคิดดูนะปัจจุบันเนี่ยท่านนายก และท่านผู้ชมทางบ้านนะ พอฝนตกปุ๊บ น้ำตรงเนี้ยมันไม่ได้เติมเขื่อน
อืม
ถูกไหมเพราะมันส่วนใหญ่มันพิกัดมันเลื่อนออกมา
ครับ ฮะ
ถูกไหมไม่ได้ตกทางเหนือถูกไหม
ครับ
มันมาตกทางภาคกลางโดยเฉพาะกรุงเทพมหานครที่ผ่านมาณปัจจุบันนี้กรุงเทพฝนตกหนักมากนะ
ครับ
แล้วถามว่าน้ำไปไหนล่ะ
ก็
มันไม่ได้กักนะ
อยู่ในโลกโซเชียลเนี่ยเป็นคลองถนนบางสายฮะ
ถูกไหมเสร็จแล้วก็ลงสู่ทะเลไปเลย
ครับ
เพราะตรงนี้เราถึงบอกว่าไอ้คูคลอง อย่างแถวคลองสามวาคลองต่างๆในพื้นที่ โดยเฉพาะหนองจอกลาดกระบังมีนบุรีพื้นที่กักน้ำปัจจุบันนี้มันเป็นพื้นที่กักน้ำอะไรคุณท่านนายก
ครับใช่ครับเหมือนเป็นเขาเรียกว่า
เมื่อก่อนกักน้ำแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้กักน้ำนะ
เป็นหมู่บ้านจัดสรรหมดแล้ว
มันบ้านจากฐาน
<laughs> มันก็เลยทำให้เกิดการบังของทางน้ำ
ถูกไหม ใช่ แล้วย้อนกลับไปพัทยาฝนตกเป็นไง
อืมน่ะ
เมื่อก่อนไม่เคยมีปัญหาเรื่องน้ำท่วม
ครับ
ปัจจุบันนี้ตกเมื่อไหร่
ท่วมเมื่อนั้น
ท่วมไม่เห็น
ใช่
ถูกไหม
ตกไม่ถึงขนาดมากก็ท่วม
ก็ คือความเจริญเข้าไปแต่มันต้องอยู่ที่ว่าต้องกลับมาคุยเรื่องผังเมืองนะท่านนายก
ครับอันนี้สำคัญ
ต้องกลับมาดูด้วยว่าผังเมืองนะปัจจุบันเราเองเนี่ยพื้นที่สีเขียวมันถูกแปลงไปเป็นพื้นที่ทางพาณิชย์พื้นที่ทางอุตสาหกรรมไปหมดแล้ว
ครับใช่ครับ
เราเองจะต้องทำไงเราคุยตลอดในเรื่องผังเมืองเนี่ยผมตอนนั้นเคยสอบถามในดูผังเมืองนะเสร็จแล้วก็เปลี่ยนสี
อืม
ถูกไหม
ครับ
แล้วพื้นที่เนี่ยอ่ะเราไม่ต้องไปมองไกลเลยท่านนายกท่านผู้ชมทางบ้านนะในเขตสุวินทวงศ์ลาดกระบังมีนบุรีหนองจอก
ฮะ
ถามว่าเดี๋ยวนี้ คุณเห็นว่าพื้นที่เปลี่ยนโซนสีนะ
ครับ
แล้วยิ่งมาเจอรถไฟฟ้าขึ้น ถูกไหมโครงการรถไฟฟ้าขึ้นมาทุกอย่างตอนนี้
ฮะ
ทุกโซนเดิมทีเนี่ยเป็นพื้นที่เกษตรหรือพื้นที่ที่ห้ามทำอุตสาหกรรมปัจจุบันพื้นที่พาณิชย์หมดแล้วแล้วมันยังไม่ให้ท่วมได้ไงอ่ะท่าน
อืมครับแต่มันก็เป็นเรื่องที่ทำได้นะเขาเปลี่ยนมาเป็นพื้นที่พาณิชย์อุตสาหกรรมนะแต่ก็ต้องบริหารจัดการเรื่องพวกนี้ให้ดีใช่ไหมฮะ
แล้วใครทำนะฮะ
ก็ไม่ค่อยมีใครทำ
เพราะผู้มีอำนาจอ่ะผู้มีอำนา
<laughs> มีอำนาจไปทำ
จอ่ะเขาก็มีที่ทางเยอะนะ
เออมันครับมันก็เป็นไปได้ครับ
ถูกไหม ยิ่งตอนนี้อนุมัติเรื่องการให้คนต่างชาติเข้ามาถือหุ้นซื้อที่ได้
โอ้โหอันนี้เป็นเรื่องใหญ่นะตอนนี้
ผมว่านี่เรื่องใหญ่กันนะ
ในโลกโซเชียลเนี่ย
ไหนๆพูดเรื่องที่ดินแล้วก็ต้องพูดเรื่องนี้หน่อย
ครับในโลกโซเชียลเนี่ยโอ้โห
ระเบิดกันใส่กันเต็ม
ฟัดกันเละฮะ
steam
ครับ
ในมุมมองของท่านนายกท่านคิดว่าไงเรื่องเหล่านี้ในฐานะท่านก็เป็นนักธุรกิจเหมือนกัน
ผมมองว่าไม่น่าครับไม่น่าทำที่ต่างชาติเข้ามาถือครองได้เพราะกำลังเงินซื้อเขาสูงต่อไปคงไล่พวกคนจนๆที่ไม่มีจะจริงคุณจำเป็นต้องขายที่ก็ไม่ว่ากันเนาะ
ผมกลัว
ถ้าขายอยู่ในมือคนไทยมันก็จะเป็นไทยอยู่ แต่สุดท้ายต่างชาติก็ไล่ต้อนมีเงินเยอะมาไล่ซื้อไล่ซื้อไล่ซื้อ สงสัยต้องไปอยู่ริมคลองไป
ปัญหาที่กลัวอย่างที่ท่านพูดเนี่ยคือสร้างอาณาจักรเขาเองนะ
ครับ
สร้างเมืองเขาเองเลย
ใช่
ถูกป่ะ
ครับ
อ่ะสมมติไปซื้อที่ตรงไหนก็ได้สัก
ซื้อสัก50,000 ไร่เนี่ย
50,000 ไร่
เป็นอาณาจักรเขาเองเลยนะ
ล้อมอาณาจักรเขาเองเลย
ครับ
ถูกไหม
แล้วถ้ามันเกิดขึ้นเรื่อย
เป็นประเทศกอเล็กๆเลยนะเป็นเมืองมหานครดีๆ
ๆอย่าลืมว่าหลังจากเนี้ยหลังจากโควิดหมดเนี่ยใครมีที่มีแต่คนจะขายแต่ที่ เพราะว่าคนทุกคนหมดตัวมันหมดตัว
มันจน ใช่
<laughs> แล้วทีนี้จะอะไรจะเกิดขึ้นเมื่อปล่อยต่างชาติมาถือครอบครองได้เนี่ย
อันที่หนึ่งสอง
อันนี้น่ากลัวฮะ
พอเราคุยเรื่องนี้หลังโควิดไปธุรกิจโรงแรม ถ้าเห็นนะ
ครับ
ขายนะ
เป็นคนต่างชาติหมดฮะ
ถูกไหม
ครับ
แล้วตอนนี้ อย่างตอนนี้ผมมองอย่างล่าสุดเนี่ยการควบดำเนินกิจการของ SCB
ฮะ
ธนาคารไทยพาณิชย์ที่ทางกลุ่มของเจริญโภคภัณฑ์ใช่ไหมฮะทาง CP เข้าไปถือหุ้นด้วย
ครับ
มันก็จะเปลี่ยนในระบบเชิงพาณิชย์มันก็จะเปลี่ยนจากระบบที่แบงก์เคยค้าเกี่ยวกับเรื่องดอกเบี้ยเงินกู้เงินฝากอะไรเงี้ย
อ้าว
ต่อไปมันก็จะเป็นเรื่องของอะไร ระบบในเรื่องหลายๆอย่างมากขึ้น
ต่อไปก็ใครไปฝากตังค์ก็จะเสียตังค์ถ้าฝากนะ
ทุกวันนี้คุณฝากร้านดอกเบี้ยเท่าไหร่ละท่าน
เออจะมองไม่เห็น
แต่ถ้ากู้
เออ
ดอกเบี้ย
เอออ้วก
มากกว่าฝาก
<laughs> ใช่อ้วก
ถูกไหม
ไม่มากกว่าบาท7-8 บาทนะฮะ
เวลากู้นี่อ้วกนะ
เออเวลากู้นี่อ้วก
แต่เวลาฝากนี่ไม่อ้วก
ใช่ครับ
100ก็เผยแล้วฝากร้านได้เท่าไหร่ฮะดอกเบี้ยไม่กี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหม
นะ ไม่กี่ตังค์
ใช่เพราะฉะนั้นตรงนี้มันเกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม
ครับ
ก็ยังไงพอวันนี้สมาคมเราพูดเรื่องนี้เราก็เลยอยากจะอะไรนะให้ทางรัฐบาลเนี่ย พิจารณาโดยเฉพาะเรื่องธนาคารอย่างที่ตอนแรกเราก็พูดธนาคาร
ครับ
ออมสินถูกไหมเรื่องของการตรวจสอบไป นะฮะดอกเบี้ยดอกคือคนไม่กลัวดอกเบี้ยเงินกู้หรอกถูกไหมเขามีให้กู้แต่กลัวอย่างเดียว
ถูกครับ ฮะ กลัวแต่กู้ไม่ได้
กู้ไม่ได้ นะ ครับ อันนี้ในช่วงนี้เราก็พูดเล่าสู่กันฟังจากเรื่องน้ำกลายเป็นเรื่องดอกเบี้ยเหมือนกันนะก็เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเรามาคุยในส่วนของสมาคมผู้สื่อข่าวสื่อมวลชนเพื่อสังคมประเทศไทยนะครับเรื่องที่สมาชิก
ครับ ครับ
เรื่องที่จะมีการประชุมหลายๆเรื่องในสมาคมเราก็จะเล่าสู่กันฟังให้กับสมาชิกและก็ท่านผู้ชมทางบ้านรับทราบติดตามข่าวสารของเรานะครับเดี๋ยวเรากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการครับ